สวัสดีค่ะ ที่โชคดีที่อยู่ต่างแดนแต่ก็มีผักมีพริกมีอะไรหลากหลาย ให้กินด้วยที่ว่าการกินนั้น ในส่วนตัวนะคะ ความจริงแล้วจะว่าสำคัญก็สำคัญจะว่าไม่สำคัญก็ไม่สำคัญสำคัญในแง่ที่ว่าคือต้องหล่อเลี้ยงร่างกายใช่ไหมคะเป็นหนึ่งในพื้นฐานของเอ่อการดำรงชีวิตก็คือเรื่องอาหาร ทีนี้ ว่าที่บอกว่าไม่สำคัญนี่ก็คือว่า ถ้าอย่างเราฝึกที่จะทานอะไรก็ได้เนี่ยมันก็ได้อะค่ะเนาะเราก็ไม่ได้ไปไป ให้ ความสนใจตรงนั้นมากมายจนแบบถ้าเผื่อว่าเราไม่มีกินในสิ่งนี้นี้เราอยากกินเนี่ยมันก็จะ ไม่สบายใจหรือว่าไม่มีความสุขแต่ในแง่ของเราเองก็คือในเมื่อมันมี แล้วทำไมไม่ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไป และที่สำคัญคืออย่างคุณทิพย์เนี่ยหรือว่าเจ้าของสวนสวนอื่นๆนะคะเขาก็แบบตั้งใจทำอ่ะ เสียสละเวลาเนี่ยเหนื่อยเท่าที่เราเห็นเนี่ยนะโอ้โหน่าเหนื่อยอะค่ะการเป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นชาวสวนหรือปลูกนู่นปลูกนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้ว วิถีทางหนึ่งซึ่งสำหรับตัวเราเอง เอ่อก็อยากจะขอบคุณเขาในเมื่อมีเราก็จะใช้ บริโภคในส่วนนั้น แล้วก็ อีกทางหนึ่งก็คือเป็นการให้กำลังใจเพราะว่ามันก็เป็นงานของของเอ่อเจ้าของสวนเขาเหมือนกันในที่จะทำให้ก่อเกิดรายได้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่า เอ่อเป็นการที่สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะแล้ว โหมันน่าโชคดีมากเลยโอเคอ่ะหยุดหยุดพูดดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่าอะไรอยู่ในถุงนี้บ้าง โอเค คะน้า โห ว่าไม่ใหญ่ก็ใหญ่นะคะเนาะก้านดูสิแล้วใบเห็นไหมคะ ใบ ใหญ่มากเลยและเขียวจับขนาดอย่างนี้นี่นุ่มๆเลย ที่ว่าเป็นคะน้าเห็ดหอมที่เราสังเกตนะคะก็ได้เรียนรู้จากคุณทิพย์เนี่ยแหละมันก็จะมีใบอย่างเงี้ยงอกๆขึ้นมานะคะ ค่ะและนี้ใบใหญ่เลย คะน้าเห็ดหอม อร่อยค่ะน้ำลายไหลน้ำลายไหลโอ้ยเยอะเลย ในส่วนนี้ คุณที่ฝากมาให้ ความจริงตัวเราเองเนี่ย สั่งเองนะคะห้าโลแล้วสวนของคุณทิพย์เขาเนี่ย ชื่อดังมากเลยมะเขือเปราะแต่อันนี้มะเขือยาวเนี่ย อันนี้ยังไม่ยาวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะเคยเห็นมาแล้วโหเป็นนั่งใต้ต้นโอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวก็หวานหอมอร่อยมีคุณภาพจริงๆเลยเนี่ยขอบคุณมากเลยค่ะ เมื่อวานนี้เองก็ได้ดูคลิปของคุณเบิร์ตนะคะที่อยู่เบลเยียมแล้วเขาก็ไปทำคลิปที่สวนแล้วก็ได้เห็นกวางตุ้งเยอะมากเลยต้นแบบยังยังเล็กอะค่ะ ก็ยังคิดว่าเอ้ยเราเห็นช้าไปนี่ก็จะสั่งมาทำผักกาดจอเนาะ ค่ะอันนี้ก็คุณทิพย์ก็ฝากมาให้เหมือนกัน ดูสิคะก้าน นะ และที่มีดอก เมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยนะว่าดอกของกวางตุ้งเนี่ยกินได้แล้วอ่อนแล้วหวานด้วย เนี่ยค่ะ แล้วพอรู้แล้วเนี่ยโหผักกาดจอนะคะอืมอร่อยจริงๆอ่ามีฟักด้วยค่ะก็แบ่งให้เพื่อนไปแล้วเหมือนกันกว่าจะถึงบ้านก็ไปนู่นไปนี่แวะดูต้นไม้บ้างอะไรบ้าง <laughs> ฟักแตง เดี๋ยวจะต้มค่ะ ต้มต้มกับปีกไก่นะคะง่ายๆดีมากเลยดูสิ อ่าแล้วยังมีอีก ที่เราสนใจมากเลยก็คือ เอ่อ อันนี้ ก็จะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรสกุลเดียวกันนะคะ นี่เขาก็ เนื้ออันนี้ ก็จะออกเขียวเปลือกหนามากกว่า ดีเนาะเนี่ยเห็นไหมคะว่าเอ่ออยู่ต่างแดนก็จริงอ่ะแต่ว่าเราก็มีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆมาให้ชิมกันแล้วก็ที่เคยกินมาแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆเล็กๆอะไรยังไงแล้วก็ยังมีกินและยิ่งซ้ำไปกว่านั้นก็คือคุณภาพ เอ่อเนี่ยก็ดีอะค่ะเพราะว่าอากาศที่เนี่ยเขาเย็นกว่าบ้านเราใช่ไหมคะบ้านเราก็อากาศร้อนอันนี้คิดกันเองว่าในลักษณะว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ยพืชพันธุ์เขาก็จะจะไม่ค่อยเติบโต เอ่อเต็มที่ตามที่เขาจะเป็นแต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วได้รับการดูแลที่ดีนะคะใส่ใจแล้วก็ ดูแลเรื่องปุ๋ย ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็ล่าสุดก็ได้เรียนรู้จากคุณทิพย์บอกว่า ผักคะน้าเนี่ยค่ะเขาจะ ต้องการแสงเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่มันสีเขียวหรืออะไรยังไงเนี่ยต้องมีแสงเยอะๆถ้ามีแสงน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะก็พืชบางอย่างนะเขาก็แบบเปิดไฟให้เลยอะไรอย่างนั้นนะคะที่ปลูกในโรงเรียน ก็มีเพื่อนอีกคนนึงอยากได้พริกสักสองโลก็เลยถามคุณนัทเพราะว่าไหนๆก็ต้องเจออยู่แล้วนะบอกมีมีแต่มีแต่ของพริกกะเหรี่ยงนะเอาไหมค่ะก็ถามเพื่อนเพื่อนบอกเอาเอาสองโลเนี่ยแหละค่ะอันนี้ก็สวนของคุณทิพย์ค่ะพริกดูสิสวนของคุณทิพย์นี่มีโอ้โหแบบหลากหลายเยอะมากเลย สำหรับเราเองจะเอาเข้าช่องแข็งแล้วก็เวลาที่จะทานก็แค่เอาออกมาแล้วทำได้เลยไม่ต้องไปแช่น้ำไม่ต้องอะไรทั้งนั้นมันจะทำให้เละค่ะ บางคนนะคะปีหนึ่งกินห้าโลอย่างเราเนี่ย ถ้าถุงหนึ่งโลหนึ่งก็ไม่รู้ ห้าปี <laughs> เป็นคนที่ไม่ชอบเผ็ดนะ อดโชว์ไม่ได้นะคะว่าโอ้โหแบบคะน้าพันธุ์นี้เขาแบบ มันอร่อยที่ที่ก้านแล้วก็กกเนี่ยค่ะ อันนี้รับรองเลยนะเพราะว่าเคยทานมาแล้วเมื่อปีที่แล้วเนาะถ้าใครสนใจเนาะก็ติดต่อกับคุณทิพย์ไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะหมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ก็คงจะได้ทานอร่อยกันทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณทิพย์มากๆเลยค่ะและตอนนี้ก็มีสามีได้เข้ามาทำด้วย ขอบคุณจริงๆที่ได้เสียสละเวลาแล้วก็ปลูกผักปลูกพริก ให้เราได้ทานอร่อยๆขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งสองท่านเลยนะคะ